สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะน่ารักมากๆเลยเป็นทรงกลีบบัวและก็มีเกสรที่เป็นลักษณะแฉกๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะเราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังเป็นสีชมพูกลีบบัวจะเป็นสีชมพูเข้มๆแบบนี้ค่ะ เราจะตัดออกมา4เส้นความยาวอยู่ที่25เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาทแล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะเราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะมาตัดปลายให้แหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่อง ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพับลงมา ประมาณ10เซนติเมตรแบบนี้ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะบีบให้เป็นรอยเลย ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐาน4กันค่ะโดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อนนะคะให้ด้านสั้นที่เราพับเมื่อกี้นี้อยู่ด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่1นี่ค่ะ และเส้นนี้เป็นเส้นที่2เราจะเอาเส้นที่2นี้นะคะคล้องไปที่เส้นที่1ต่อไปเส้นที่3ค่ะจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2นะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าริบบิ้นเขาติดกัน ดึงออกยากมากเลย นี่ค่ะได้เส้นที่3แล้วเราก็จะมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่4นะคะจะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1นี่นะคะ ทำการลอดเลย จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ และเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านนอกนะคะให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ จากนั้นใช้เส้นที่4นี้ ดันเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆนี่นะคะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะเริ่มจากด้านสั้นด้านบนก่อนคือเส้นนี้นะคะ1เส้นเท่านั้นพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนนะคะและเดี๋ยวเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้ นี่ค่ะ ลอดไปเลย ดึงให้กระชับ นะคะ แล้วก็บีบตรงมุมด้วย พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในตามช่องตรงกลางนะคะจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนก่อน โค้งมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะก็จะมีช่อง นี่นะคะดึงมาแล้วก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่2นะคะทำเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะดึงให้กระชับเรียบร้อยเราก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้ จะเริ่มต้นทำกลีบบัวโดยจะใช้เส้นแรกคือเส้นด้านบนนะคะพับไปด้านหลังไปทางขวามือแบบนี้ ตรงนี้บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นจะพับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง นะคะ และใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมคะ พอโผล่ตรงข้างบนแล้วเราก็ดึงเลยค่ะ จะได้เป็นมุมแหลมแบบนี้ ทีนี้เราก็จะจัดเขาโดยการกรีดแล้วก็ บีบให้เป็นรอย เพื่อให้เขาเป็นกลีบบัวที่สวยงามนะคะ จากนั้นเส้นที่2ค่ะเราก็จะหันริบบิ้นไป ให้ตรงเหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลังไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย พับ ไปด้านหลังอีกรอบแล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะเขาจะกลายเป็นเส้นคู่นะคะเราจะเอาเส้นด้านหน้านี้ หลบมาค่ะ นี่นะคะหลบมาตรงนี้ แล้วก็พับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ จัดให้สวยงามดึงให้กระชับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำตัวเกสรด้านในกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ เอาเส้นนี้นะคะหลบมาด้านหน้าก่อน จับริบบิ้นเส้นซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ แล้วก็โค้งไปด้านหลัง เอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องข้างหน้าของเขา ปลายของริบบิ้นนะคะจะมาทะลุด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นเกสรอันแรก อันที่สองค่ะ กระเถิบมาเหมือนเดิม เอาเส้นซ้ายมือ โค้งไปด้านหลังแล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไปนะคะ ลายนี้ไม่ยากค่ะ ทีนี้ก็ดึง ก็ได้เป็นอันที่สองแล้วนะคะ เหมือนเดิมเอาตรงนี้ลงมา แล้วก็ใช้ริบบิ้นตรงนี้โค้งไปด้านหลัง เสียบเข้ากับช่องเหมือนเดิมเลยค่ะ จะให้ระวังกลีบด้านนอกจะขยับนะคะ เห็นไหมคะ เราจะดันริบบิ้นเข้าไป ดันดันเข้าไปค่ะ ตัวนี้จะพองเห็นไหมคะ เราจะดึงเขาให้ตัวกลีบด้านนอกสวยงามเหมือนเดิม แล้วก็ดึงลงมา ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวกลีบของด้านหลังค่ะ เขาจะขยับตามตัวริบบิ้นนะคะ ทีนี้เราก็ทำครบทั้ง4ด้านแล้วให้มาดูค่ะ ตรงนี้ก็ขยับนิดนึงให้ดันเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงตัวนี้ พยายามดูกลีบด้านนอกด้วยนะคะ ว่าสวยงามหรือยัง ดันเข้าไปแล้วก็จัดตัวเกสรด้านในให้เท่าๆกันค่ะ เพื่อความสวยงามพอดูว่าสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหันด้านหลังค่ะ เพื่อจะเก็บริบบิ้นตัวที่ยาว เห็นไหมคะ ทั้ง4ด้านนี้จะเก็บไปตามช่องเลยค่ะแล้วก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้โปรยทานนะคะเป็นรูปทรงกลีบดอกบัวแล้วก็มีเกสรที่สวยงามน่ารักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ